สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ak AutoeXpert ศูนย์รวมรีวิวรถใหม่และมอเตอร์โฮมหรูจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับ Brabus Motorhome สองพันยี่สิบหก รถบ้านสุดหรูที่ผสมผสานดีไซน์พรีเมียมเข้ากับสมรรถนะสไตล์ซูเปอร์คาร์ Intro Brabus ขึ้นชื่อเรื่องการแต่งรถสมรรถนะสูง และปี สองพันยี่สิบหก พวกเขาได้ยกระดับวงการมอเตอร์โฮมด้วยการออกแบบที่หรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัยและความสบายแบบบ้านเคลื่อนที่ Exterior ภายนอก Brabus Motorhome สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์สปอร์ตดุดันเส้นสายโฉบเฉี่ยวไฟหน้า แอล อี ดี Matrix ล้ออัลลอยขนาดใหญ่พิเศษกันชนและกระจังหน้าที่บ่งบอกความเป็นเอกลักษณ์ของ Brabus ตัวถังใช้วัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ทำให้ทั้งสวยและทนทาน Performance สมรรถนะ ใต้ฝากระโปรงใช้เครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จรุ่นใหม่ กำลังสูงกว่า หกร้อย แรงม้าขับเคลื่อน สี่ ล้อเต็มระบบทำให้สามารถเดินทางได้ทั้งบนทางเรียบและออฟโรด ช่วงล่างถุงลมไฟฟ้าช่วยปรับระดับตามสภาพถนน ระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกเพิ่มความมั่นใจทุกการขับขี่ Interior ภายใน เปิดประตูเข้ามาเจอกับความหรูหราเต็มรูปแบบ เบาะหนังแท้ตัดเย็บพิเศษห้องโดยสารโปร่งโล่งด้วยหลังคากระจกพาโนรามา ครัวขนาดกระทัดรัดพร้อมอุปกรณ์ครบ ห้องน้ำสไตล์ luxury และห้องนอนปรับไฟ ambient ได้ตามอารมณ์ ระบบ Infotainment จอ โอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางจาก Brabus Audio Safety Feature ความปลอดภัย จัดเต็มด้วยระบบช่วยขับขั้นสูงเช่น Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Night Vision Camera ระบบตรวจจับการชนอัตโนมัติและถุงลมนิรภัยรอบคันเพื่อให้ผู้โดยสารทุกคนมั่นใจทุกเส้นทาง Prices ราคา สำหรับ Brabus Motorhome สองพันยี่สิบหก เปิดตัวด้วยราคาประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า ล้านบาทขึ้นอยู่กับสเปคและการปรับแต่งเฉพาะตัว ถือเป็นการลงทุนสำหรับผู้ที่ต้องการทั้งบ้านและรถสปอร์ตในคันเดียว นี่คือรีวิวแบบละเอียดของ Brabus Motorhome สองพันยี่สิบหก มอเตอร์โฮมสุดหรูที่รวมทุกอย่างไว้ในคันเดียว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Ak AutoeXpert เพื่อไม่พลาดข่าวสารรถใหม่จากทั่วโลก แล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ ความยาวสคริปต์นี้อยู่ในไม่เกิน ห้าพัน ตัวอักษรตามที่คุณต้องการ